ชื่ออุษา อินทรสุริยเดชค่ะ
อ่ะพูดใหม่ค่ะ เอาไมค์เข้าใกล้ๆปากแล้วพูดใหม่
ชื่ออุษา อินทรสุริยเดชค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไรจ๊ะ
ทำแท้งไป2คนค่ะ
ปัญหาชีวิตเอาไปหา
แท้ง2 คนแล้วมีอะไรต่อ
แล้วก็พาเพื่อนไปอีก1คน
รวมแล้วมี3ดวงวิญญาณ และปัญหาของเรามีอะไรบ้างในเวลานี้
ปวดขาข้างขวาค่ะ
ขาขวาข้างขวามีปัญหา
เป็นบางครั้ง
มีอะไรอีก
แล้วก็ ติดขัดเรื่องการเงินค่ะ
เป็นอะไรนะ
ติดขัดเรื่องการงานการเงินครับ
การงานการเงินมีปัญหา แล้วมีอะไรอีก
ไม่มีแล้วค่ะ
ฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วครับ
แล้วสมองเสมองครบดีเปล่ากินยาอะไรเปล่า
กินยาค่ะ
กินยาอะไร
กินยาจิตเวช
กินยาหมอโรงพยาบาลเรื่องจิตเวชใช่ไหม
ค่ะ
ท่านเทวดา แท้ง2 คนพาไปอีก1 คนเกี่ยวข้องโดยตรงหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเคยเอ่ยกันแหละหนอ หากมนุษย์แหละพอ มีวิญญาณเด็กหนอแหละท่านแล อันความสุขในชีวิตนะท่านเอ๋ย อย่าหวังเลยจะสุขนั่นแหละหนา อันอยู่กินอยู่นอนแหละครา เดือดร้อนหนาเงินทองไม่มาแล
ติดขัดหมดสุขภาพไม่ดีรวมทั้งใกล้จะบ้าแล้วหรือยัง
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อีกหน่อยเลยก็บ้านั่นแหละหนอ หากในนี้ไม่มีหมอแหละพอ ป่านนี้หนอคงแก้ผ้าเดินแล้วแหละเอ๋ย
พร้อมที่จะบ้าอยู่แล้วใช่ไหม
อุ้ยไม่ค่ะ
แต่ว่ามันจะขึ้นโดยไม่รู้ตัวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เมื่อลอยๆใช่ไหม
ก็ไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ
แต่ต้องกินยาจิตเวช
ค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องกินทำไมถึงขั้นนั้น
ก็มีเหมือนมีคนมาแฝงอะค่ะ
เมื่อมีคนมาแฝง
ค่ะ
อันนั้นแรงไง ก็
มนุษย์หนอยังไม่ยอมรับท่าน ไม่เข้าใจกันนั่นแหละหนอ ยังไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรไว้พอ ยังจะดันเถียงหนอแหละท่านเล
บางทีจะโยนความผิดให้ผีวิญญาณ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
แท้จริงแล้วเนี่ยสติสตังกันไปหมดแล้ว
ใช่แล้วแหละหนา
เสียงอะไรติ๊กๆหน่อยๆเฮ้ยมีเสียงพูดอยู่ในหูเราเฮ้ยเขาบอกอย่างนี้พวกเนี่ยหลอน
ค่ะ
ใจยัง
แต่ตอนนี้ไม่ได้ยินหลายปีแล้วค่ะ เป็นปี53ได้ยินแต่ตอนปี53กับปี62
ได้ยินสมัยปี53ปี62ครับ
นั่นแหละมันจิตเวชง่าย
ค่ะ
มากินยาหมอมันไม่ได้ยิน ไม่กินได้ยินอีก
ค่ะ ค่ะ
เอาแปลว่าอะไรผีมันกลัวยาเหรอผีมันไม่กลัวยาหรอก บางทีคนมันก็คิดไปฟุ้งซ่านไป
ค่ะ
อ้าวทั้งหมดเป็นเรื่องเด็กแล้วก็เรื่องกรรมทีนี้ <coughs> ตั้งใจจะบวชให้เขาใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวท่านเทวดา3 คนเลยต้องใช้เวลาเท่าไหร่
เรียกสามคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
45 วันนั่นแหละ
45 วันพร้อมเมื่อไหร่
พร้อมวันนี้เลยค่ะ
พร้อมวันนี้เลย
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
จำได้ไหม
ไม่ทราบเพศค่ะ ก็ตอนไปทำก็ประมาณ2 สัปดาห์3 สัปดาห์ค่ะ
ยังเล็กน้อยยังไม่รู้ว่าเป็นเพศอะไร
ครับหลวงตา
ชายกี่คน
ชาย2 คนหญิง1 คนครับ
2 ชาย 1 หญิง
ครับ
โอเค ชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่ออะไรครับหลวงตา
ใช่แล้ว
น้องหนึ่งน้องสองน้องสามก็ได้ครับ
1 2 3น้องทั้งหมด
น้องทั้งหมด
ไม่มีพี่
ครับ
กินอะไร
จริงครับหลวงตา
กินอะไร
มีพิซซ่า
พิซซ่า
พิซซ่า
อย่างเดียว
ฮัทด้วย
อะไรนะ
พิซซ่าฮัท
ฮัทด้วย
ครับฮัทด้วยครับ
ต้องฮัท
ไม่เอาเซเว่นนะเอาฮัท
ฮัท
ครับ
ขึ้นห้างขึ้นห้าง โอเคอย่างเดียวพอ
ยังครับ
อะไรอีก
ไก่อบซอสเทอริยากิ
ไก่อบซอสเทอริยากิ
อยากกิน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 
รู้จักเขาเปล่า
รู้จัก
รู้จักค่ะ
รู้จักเหรอใช่ได้ จัดไปหนึ่งที่ โอเคสองอย่างพอ
ครับได้ครับข้าวเหนียว 3 ห่อครับ
น้ำหนม
ข้าวเหนียวสามห่อ
ทางเลี้ยวสาม
ข้าวเหนียวสามห่อ
ทางเลี้ยวสามหอ
น้ำหนมเซเว่น
ครับ
เรียบร้อยเสื้อผ้า
อย่าลืมข้าวเหนียวนะหลวงตา
อะไรว่าพิซซ่ากินกับข้าวเหนียว
ข้าวเขากินกับไก่เทอ
ข้าวเหนียวกินกับไก่
ไก่
ริ
ทอด
ครับ
ยากิ
อ๋อเหรอ
เทอริยากิ
เขากินกับไก่อบครับ
พิซซ่าเขากินกับช้อนหลวงตาเขาไม่กินกับข้าวเหนียวหรอก
เหรอ ไม่รู้ไม่เคยกิน
ก็ไม่เคยกินเหมือนกันครับ
เดี๋ยวหนูแบ่งหลวงตาก็ได้
มีเด็กไก่ย่างข้างถนนนี่แหละกินกับข้าวเหนียว
เฮ้ ไก่ย่างขนมไม่กินกับข้าวเหนียวได้แต่ว่าหนูไม่เอาไก่ย่างข้างถนน
มันไม่
เสื้อผ้า
แล้วผ้าครับหลวงตา
เอาอะไร
เอาชุดนักเรียนหมดเลยหลวงตา
นักเรียน3 ชุด
ครับชุดชาย2นะหลวงตานะชุดผู้หญิง1นะหลวงตา
2 ชาย 1 หญิง
ครับ
5 ถึง 7 ขวบ
ได้ครับ
ปล่อยสัตว์
ไปครับ
ปล่อยอะไร
ปล่อยปลาไหล10 ตัวปลาหมอ10 ตัวหอยขม3 โล
โอเค3 รายการ
ครับ
สังฆทานกี่ชุด
สังฆทาน2 ชุดก็ได้ครับหลวงตา ใจดีลดเลยให้
พร้อมเปล่าโอเค
แลกกับ
พร้อม
เปล่า
พิซซ่าฮัทนะหลวงตา
ค่ะ พร้อมค่ะ
โอเคลดให้เรียบร้อย
แลกกับพิซซ่าฮัท3 ถาดนะหลวงตานะ
3 ถาดเลยเหรอ
3 ถาด3 วันวันละถาดไหมหลวงตา
โอเคโอเคไหวเปล่า
ไว้
ไว้ค่ะ
ไหวไหว <coughs> เริ่มเลย15 วันวันนี้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
โอเค
45นะไม่15 วันนะหลวงตา
45
ใช่ครับ
ปฏิบัติจริงจังเข้าใจเปล่าเมื่อลอยโมฆะ
ค่ะ
โมคะ
โมฆะ ต้องตั้งใจปฏิบัตินะ
ค่ะ
ตามนี้ เรียบร้อยไปได้
ครับหลวงตา
1 2 3บ๊ายบาย
ก่อนครับหลวงตา
บ๊ายบาย